ณเวลาต่อจากนี้ไปเราจะได้เห็นในเรื่องของความงามยะโส เมืองควายงามบั้งไฟใหญ่ แล้วก็จะมีในเรื่องของตอนนี้ที่เราจะมาประกวดจะมีสองตัวด้วยกันจะเป็นสาวน้อยกับตัวผู้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ กับหนุ่มน้อย
ครับ
ค่ะ
แนะนำก่อนฟาร์มเราที่ไหนครับ
อ่าเป็นฟาร์มของเราอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะคะชื่ออเจริญยนต์ฟาร์มจังหวัดยโสธรค่ะ
ครับ เอ
ตั้งอ้ยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซียโสธรค่ะ
ย เก็บพันธุกรรมของคำว่า สายเพชรอุดร
อ่าใช่ค่ะ
ล่าสุดก็มีตัวนั้นตอนนี้เดินเข้าเดินออกเดินเข้าออกเฮ้ยทำไมฟาร์มนี้เป็นฟาร์มที่รู้สึกว่าทุกคนนี่การันตีในเรื่องของพันธุกรรมสายเพชรอุดรมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวผู้นี่จะเป็นลูกของภูพญาค่ะ แม่พันธุ์จะเป็นแม่เขาก็เป็นสายอุทัยค่ะ
สายอุทัยแล้วก็นี่ก็คือ
สายอุทัย ลูกภูพญาเหมือนกัน
เออ
แต่เป็นแม่เขาจะเป็นเพชรอุดรค่ะ
เออแล้วยังไงต่อ
อันนี้ตอนนี้ยี่สิบเดือน
ครับ
อ่า ตัวนี้สิบหกเดือน
พอพอพูดถึงในเรื่องของเจ้าภูพญาเนี่ยใส่กับตัวไหนทรงไหนก็ยังดูดีภูพญานี่เป็นควายที่มีอัตลักษณ์ในเรื่องของการส่งลูกดีมาก
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
มีหลายตัวนะให้ทุกคนเข้าไปกอดูได้เลยลูกของภูพญา
แต่ ค่ะ ค่ะ
ภูพญาตอนนี้น่าจะมีเล้งอายุประมาณไม่เกินสิบปีแถวแถวนี้แน่นอน
ค่ะ น้ำเชื้อก็จะหลักร้อยแต่ว่าจะจ่ายลูกหลักล้าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกำลังจะบอกว่าทุกคนตอนนี้อ่าผู้จัดการกำลังจะขายของนะครับ เท่าไหร่ครับชุดหนึ่งเท่าไหร่เท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยพูดเล่นกับผู้จัดการไม่ได้นะนี่แว็บขายของอย่างเดียวเท่าไหร่ครับ
อ่าน้ำเชื้อก็หลอดละห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยเอง
ห้าพันได้กี่โดด
สิบสองค่ะ
เบอร์
อ่าศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดเจ็ดแปดเก้าค่ะ
ติดต่อใคร
ติดต่ออ่าเมยค่ะ
ยะโส เนี่ยเห็นไหมแฮชแท็กว่ายะโสถ้าติดตามในเรื่องของอ่าแรปเปอร์เมืองไทยก็จะเป็นอะไรนะ วี เค แอล อ่ะ วี เค แอล อ่ะพ่อหม่ำอ่ะพ่อหม่ำลูกพ่อหม่ำอ่ะ
อ่า
เออยะโสอ่ะหลานลาคนหนึ่ง เอฟ ซี อ่ะยะโส สำหรับที่นี่หลานลาต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
มีอะไรให้หลานลารับใจก็ชวนหลานลาได้นะ
ค่ะ
เห็นไหมเราก็ขายของเหมือนกันนะบ๊ายบายครับเดี๋ยวยังไม่แนะนำมือมือน้ำเลยมือน้ำก็คือพี่อะไรนะครับ
<laughs> เอา
พี่เบนซ์กับ
กับพี่บอยค่ะ
พี่บอยพี่บอยสองคนนี้โสดไหม ไม่ไม่อ่ะมองมองกล้องมองกล้อง น่า เราต้องตลาดโสดได้ได้อย่างชัดเจนนะครับสำหรับที่นี้ลาลาไปเจียงละบ๊ายบายครับ
ใจอ่อนแอแลแอแลแอแลเห็นได้แล้วใจเลยอ่อนแออยากให้นั้นก็มาจะแก้โอ้โอ้ โอ้ ถ้าพูดไปอีกบ่ได้ถ้าถึงต้องก็มีสิทธิ์